คุยแบบตรงๆอ่ะเอาทุกเอาคนใหญ่สุดอ่ะ
พี่เรียกเรียกเขาลงหัวง่ายกว่าไหมครับ
เออลองเรียก
เออว่ะ
แอดมินเอ็กลงหัวดิ
ตั้งแต่กูรีตัวมากูเริ่มเปิดละตอนเนี้ย
อืม ไม่
ครับใจตัวเองครับลุงใจเย็นครับลุง ใจเย็นครับลุงใจเย็นครับ
กูอะไรกันเป็นบ้า
ครับ
ลุง
ไม่ไม่
รถมาแล้วครับผม
เรียกเรียกแอดมินดีกว่าครับเรียกแอดมินดีกว่า
เรียกแอดมินมาเรียกแอดมินมาไม่ต้องไปก็ได้เรียกแอดมินมา มาเรียกแอดมินมา
แล้วคนในเมืองเขาจะโอเคเหรอลุงตัดสินใจอะ
ผมบอกให้เรียกประชุมได้เลย ถามเลยว่าเขาจะเข้าใจหรือเปล่าเรื่องที่เกิดขึ้นผมจะเป็นพูดเองได้ผมจะเปิดรูปให้เขาดูทั้งแชททั้ง
มาแล้วมาแล้วใจเย็นใจเย็นบอลใจใจเย็นนะน้องเอางี้มึงเนี่ยหลังจากนี้คือคุยขอ
ทุกอย่าง
มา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 ไม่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 เอ็กเอ็กออกมาเอ็กออกมา
ใจเย็นได้ไหม แบบไม่ไม่ใส่อารมณ์อะไรเงี้ยน้องแบบขอสติเลยอะ
เอ็กออกมาเอ็กออกมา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  มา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 ยืนข้างพี่มายืนข้างพี่
เออเดี๋ยวให้เขาคุยเลยเอามึงไปคุยอะบอลไป
อ่ามาคืออย่างนี้ มันอาเอ็กพูดมาดิมีเกิดขึ้นกรณีแบบนี้เกิดขึ้นไหม
ขายนี่หน่อยขาย
ไม่มึงเปิดตะโกนดิไม่ได้ยินมีกรณีที่ยังซื้อขายยังไม่สำเร็จแล้วโดนแบนโดนรีตัวไหม
ขายขายอันนี้หน่อย ขาย
ไอ้ตั้ม
ไอ้ตั้ม
ที่ผมจำได้รู้อยู่สบู่ไทย แต่กรณีของตั้มมันไม่เหมือนกัน
ไอของไอ้ตั้มไอ้ตั้มมันทักไปก่อนนี่
มา อ่ะมาอย่างนี้
มันแค่คล้าย
คำพูดกูพูดว่าถ้าสารภาพ กูจะคืนของให้ทั้งหมดถูกต้องไหมแล้ววันนั้นเขา
ๆถ้าสารภาพแล้วก็ขอแบบขอโทษแอดมินอะไรเงี้ยออกแบบออกขอโทษอ่ะพูดแบบ
อ่า
พูดขอโทษอ่ะเพราะว่าเขาขู่เซิร์ฟไง วันนั้นก็หลังจากนั้นเสร็จ
อ่า
วันต่อมายูเมะก็ ออกมา stream ผมก็ขอโทษเลยลุงก็ react คลิปอยู่นี่ที่ขอโทษ
อืม
ผมก็ไม่ได้ขอโทษพี่ x ขอโทษอะไรในประเทศ
แล้วคำพูดของกูพูดออกไปว่าจะคืนถูกต้องไหม
ก็คือลุงบอกว่าลุงจะไม่รีของเพราะว่าเห็นเห็นว่า ก็คือเหมือนลงทุนไปเยอะอะก็ไม่ได้ได้ได้อยากจะใจร้ายอ่ะเพราะว่าลุงบอกคือคุยกันกับพวกพี่แจ็คว่าเห็นว่าเติมไปสองล้านอะไรเงี้ย อืม นี่คือคำพูดของลุง ลุงลองไปเรียบเรียงได้เลย
อ๋อเขาเป็นเอาลุงเป็นคนพูดเลยเหรอ
ในคลิปอะ
ใช่ตอนนั้นกูจำได้กูจำได้กูจำได้
ลุงเป็นคนพูดลุงต้องจำได้อยู่แล้ว
ไม่ตอนแรกอ่ะคืออ่ะถ้าพูดตรงๆเลยนะ มันมันมันต้องคืนอยู่แล้ว เพราะว่าตอนนั้นเขามาสารภาพแต่ทีเนี้ยมันเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นกูก็เลยไม่อยากตัดสินใจ เข้าใจปะ
ไอ้เพราะตอนแรกที่เราไปคุยกัน ตัวนั้นที่เขาไปคุยอะก็บอกว่าจะคืน
พี่เอ็กเอาดีๆดิพี่พี่เอ็กเอาดีๆดิพี่
เข้าใจผมเข้าใจนะผมผม
อ่าผมไม่ได้คุยกับบอล แค่นั้นเลย
ผมคุยกับลุง
อ่า ผมเพิ่งคุยกับบอลเมื่อตอนเนี้ยเมื่อตอนเย็นเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ย ก่อนอันนี้บอลคุยกับใครไข่หวานถูกไหม
เออส่วนใหญ่ส่วนใหญ่คุยแต่กับลุงอะเรื่องเนี้ยคุยแต่แต่ผมคุยคุยแค่ครั้งเดียวแล้วก็ แล้วก็ปล่อยเลยไงเพราะว่าผมแบบเพราะว่าลุงพูดมาอย่างนั้นนะใครใครจะไปคิดว่าลุง ลุงจะแบบไม่ไม่คืนนะเพราะลุงเป็นคนพูดเองอะแล้วคนดูลุงก็เป็นหมื่นอะ
แป๊บหนึ่ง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 บอลบอลแป๊บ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 หนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ตอนเนี้ยอย่าอย่าเถียงกันเลย ให้กูได้คิดแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งให้มันให้กูได้คิดแป๊บหนึ่ง
ให้มันจบ
มึงมึงพูดเคสมาดิเอ็กใครที่โดนแบนกรณีนี้ที่ยังไม่เกิดการซื้อขายกัน
มีแค่ตั้มครับ
ตั้มคนเดียวเลยใช่ไหม
นั่นแหละทั้งประเทศ
ใช่ใช่ นอกนั้นจะเป็นพวกเคสอื่นๆที่โดนใบแดง
ตั้มยังไม่ได้เกิดการซื้อของ
ใช่
แต่
มาเดี๋ยวกูตัดสินใจเองกูตัดสินใจถ้ามันเกิดกรณีกรณีขึ้น
มีแค่หนึ่งพันบาทได้อะไรบ้าง
ต้องต้องคืนหมดเลยเอ็ก รวมถึงตั้มด้วย
มันไม่ได้ลุง คือลุงฟังผมนะตั้มเป็นคนทักไปขอซื้อเองซึ่งมีเจตนาที่จะซื้อของ โอ ซี มันคือไม่ได้อยู่แล้ว
มันเก่งเหมือนกันนะเนี่ย
เออเออเออ
แต่ในกรณีนี้
มันเก่งมัน
เออเออเออ
คือ
เก่งเหมือนกันกูลองพูดไปดูเฉยๆว่า
พนัก ลุงฟังผมนะพนักงานบริษัทลุงอ่ะ เป็นคนทักมาเองซึ่งถ้าเหมือนมันก็เหมือนตำรวจที่ไปติดสินบนน่ะมันก็มีความผิดคนละครึ่งอ่ะถูกไหมครับ
ผมอยากรู้ว่ามันจะพูดแนวไหนออกมา
แต่ในกรณีตั้มที่จงใจแบบ อ่า
มันฉลาดมันฉลาด
ไปไปอย่างนั้นน่ะก็คือเหมือนเหมือนมีเจตนาที่ไปซื้อของ โอ ซี อย่างนั้นน่ะใครถ้าคือถ้าคืนไปมันก็เอียงอยู่แล้ว
ถูกต้อง ถูกต้องถูกต้อง
แต่ในกรณีของยูเมะคือ
ถูกต้อง
แอดมินมันมันมีความผิดครึ่งหนึ่งกับแอดมินด้วยยูเมะไม่ได้ผิดผิดฝ่ายเดียวแต่เขาก็ผิด
อืม
ทั้งทั้งที่เขาปฏิเสธได้อันนี้ก็ถูกต้องผมไม่ได้ปฏิเสธนะ
นี่มันต้องพูดอย่างนี้เมะอะ ช่วยเหลือเพราะว่ามันบอกว่าเรื่องเงิน โอ ซี ข้างนอกแล้วไอ้
ใช่แต่แต่
อ่ามีปัญหาครอบครัว
เมะ
แต่แต่นั่น
อ่ะ
อ่าแล้วไอ้
แหละแต่แต่
ใช่ครับ
เราฟังพี่ก่อนไอ้เม้งอ่ะมันก็จำเลยมาเสนอมันคุยกับไอ้เมะนะเสนอของว่าของเป็นของไอในไอซีในเกมให้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเสกให้
เข้าใจ เสนอของให้ อืม ถูก
แต่ไอ้เมะมันก็เฉยเฉยมันไม่เอาอะไรเลยเพราะว่ามันแค่หมื่นห้าไอ้เหี้ย
แต่ก็ไม่ได้ปฏิเสธอ่ะมันก็มีความผิดตรงนั้นเพราะว่าไม่ได้ปฏิเสธอืม
อืม ใช่มันมีความผิดแค่ตรงนั้น มันไม่ได้แบบว่าจงใจแบบว่าเออทักไปเม้งกูอยากได้ของหมื่นห้า
แล้วมันก็มีหลักฐาน อยากได้ไอ้นั่นไอ้นี่ไม่มีไม่มี
อืม
มีแต่ก็คือ ก็จากนั้นก็จบเลยแล้วและอยู่ดีๆพี่เม้งก็โดนปลดไปเลยตอนนั้นไม่มีใครรู้สาเหตุเพราะอะไร
อ่ะมาคำตัดสินของกูถือว่าจบเลยนะเอ็ก
อ่าขอเสนอนิดนึงได้ไหมครับ
อ่ะพูดมา
อ่ะถ้าไหนๆก็คือผิดคนละครึ่งแล้วเพราะว่ามินก็เป็นคนไปส่งใช่ไหมอ่าถ้าอย่างนี้เราเราคืนยูเมะให้แค่ของกาชาที่ยังไม่ได้ใช้ได้ไหมครับ
ที่หมายถึงคือที่ละลายไปแล้วอ่ะก็คือที่เล่นไปแล้วที่อะไรไปแล้วอะไรเงี้ย
งงว่า ก็คือไม่คืนไม่คืนอาวุธไม่คืนอาวุธแต่คืนแค่ของอยู่ในตู้
อาวุธต้องคืนดิอาวุธ โอ้ยอาวุธต้องคืนดิพี่
ประมาณนั้น
อาวุธมันมันหมดไปเยอะกับกาชานะมันมันมันไม่ได้แบบ
มัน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 ความมันความผิดครึ่งอะครับ
ไม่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 
อย่าง
เออ
ไม่ไม่ฟัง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 มึงจะเอาคำตัดสินกูไหมอันนี้มันแค่เสนอมันบอกอยู่ว่ามันเสนอ
อย่างน้อย
เสนอเสนอเฉยๆครับว่าคนละครึ่งอะไรประมาณเนี้ย
มึงมึงจะเอาความความไอ้นี่กูไหมล่ะจะเอาไหมจะเอาไหมจะเอาไหม
ครับตามตามนั้นเลย
เอาครับ
เอาเอาของกูนะเอาของกูเลยนะกูคิดว่าน่าน่าจะจบกูคิดว่ามึงน่าจะโอเคอ่าคืนอาวุธหมดเลยแล้วก็รถ
ลดคืนไปแล้วครับ
แล้วก็ทุกอย่างยกเว้นเกาะยาที่มันที่มันแบบเหมือนสูญเสียไปแล้วเกาะยา
ที่ผ่านไปแล้วอ่ะที่ผ่านไปแล้วอ่ะ
ที่ผ่านไปแล้วอ่ะไม่คืน
ตามสบายเลยครับ ถ้ามันจะเป็นอย่างนั้น มันไม่มีใครติอยู่แล้ว แค่รับผิดชอบในตรงนี้ก็พอ
ก็ตามนี้ อืมจบเอ็กกูตัดสินใจแล้วถือว่าขอโทษทุกคนด้วยนะครับที่มันเกิดเรื่องแบบนี้ขอโทษจริงๆขอโทษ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 ครับขอโทษจริงๆ
ไม่เป็นไรครับลงไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ใจเย็นแล้ว ใจเย็นใจเย็นหมายถึงว่าคนในแก๊งมึงดูใจเย็นใจเย็นกูเห็นแล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้น
อ่าถือว่าเคลียร์ขอโทษแทนแอดมินทุกคนด้วยนะครับทุกคนเลย
ใจเย็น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 
ครับ
มา
จบ
ใจเย็น
ไม่เอา
ครับลุง
ใจเย็นน้องใจเย็น
ไม่เอา
มาครับครับลุง
ใจเย็นนะน้อง
ขอโทษแทนเอ็กด้วยนะบางทีเอ็กมันก็ไอ้นี่แหละ
ขอบคุณครับคุณลุงขอบคุณครับผมครับ
เพราะว่าปกติ
ผมเขาผมผมผมไม่ใช่ไม่ผมผมขอพูดนะ
ไม่ไม่ไม่ อย่างนี้บอล
ผมไม่ใช่ไม่เข้าใจนะครับเรื่องเรื่องสิ่งที่เกิดขึ้นสิ่งที่มันเพิ่งเกิดขึ้นนะผมเข้าใจนะแต่ว่าเรื่องเรื่องเนี้ยมันผมผมต้องการความความเป็นธรรมให้พวกผมจริงอ่ะส่วนเรื่องที่ผ่านมาผมเข้าใจทำไมถึงไม่อยากตัดสินใจอ่ะไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
อย่าง อืม ไม่อันนี้ที่ตัดสินใจคืนให้หนึ่งเลยเพราะว่า
แค่แค่รับแค่รับที่รับผิดชอบตรงนี้ให้ให้พวกผมก็พอ
ซื้อขายโอซีแล้วยังยังไม่ยังไม่ยังไม่ได้ยังไม่ได้ของแล้วก็สองคือเขามายอมรับสารภาพเพราะว่ากูพูดไปแล้วมีหลักฐานมีพยานอยู่ด้านหลัง
ครับ
ไปเอ็กจัดการเลย
นี่อยู่เมย์ไปแล้ว
แต่มึงเหลือแค่นี้ว่าแจ็ค
แล้วก็
ทำไมมันต้องหันหลังด้วยอ่ะ
แล้วก็ต่อไปนี้ไอ้เหี้ยเอ้ยกูไม่อยากมารับเรื่องพวกนี้แล้วอะนั่นเป็นเคสสุดท้ายได้ปะ
เอาดิพี่แล้วแต่ความขาดไปเลยพี่เอาให้เคลียร์เพราะว่ามันเดี๋ยวมันจะมีอีกกรณีกรณีกรณีอะไรเงี้ย
อืม ใช่ใช่แล้วก็ประกาศไปเลยก็ได้ครับแล้วก็ไปตั้งกฎไอ้นี่มาใหม่ด้วยไอ้ที่เรื่องแบรนด์ที่ต้องรีบเอามาประกาศใช้ให้เร็วที่สุด เรียนปะ
จริงครับ
ก่อนอื่นขออาหารด้วย
เรื่องอะไรครับ
เก้าแปดเก้าแปดเก้าแปด แล้วก็จบนะครับเรื่องพวกนี้จบเนาะ แล้วจบเนาะ
ครับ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 คุณลุงมันมีแค่แค่นี้แหละครับคุณลุง มันไม่มีอะไรแล้วครับคุณลุง
เว้ยแม่งให้กูสบายสักวันไม่ได้นะไอ้เหี้ย ขอบใจพวกมึงจริงๆเว้ยไอ้เหี้ยเอ้ย เหี้ยตีสัตว์
โอ้ ย โอ้ยว่าเจ็บคอไม่ไหวแล้วลุง แล้วก็เสียค่าบอลหมดตัวสิ้นเนื้อประดาตัวกูตาย เป็นไงบ้างครับลูกไอ้นิวเคลียร์ลูกนี้ทาง ทางอเมริกาบอกว่า ใหญ่กว่าฮิโรชิมาอีกประมาณเจ็ดหมื่นล้านเท่า ใช่ไหม
<laughs> ลูกนี้ลูกเล็ก ลูกนี้ลูกเล็ก
ลูกนี้ลูกเล็กเหรอโอเค
ใช่ อันนี้ลูกเล็ก
เคลียร์แล้วยังเนี่ยอันนี้เคลียร์ยังจะไปส่ง
มึงไปหาไอ้วันเดี๋ยว มันมีเหี้ยอะไรในใจอีกวะล่ะ
พี่บอลครับพี่
ไม่ไม่มีจำไม่ได้ครับจำไม่ได้แล้ว
พี่บอลพี่พี่บอลเคลียร์แล้วยังครับพี่
คือที่กูบิดอ่ะ
พี่ชาย
ยู ไอ ที อ่ะ
พี่ชายพี่แต่พี่ยังไม่เคลียร์ผมได้ยังไม่เอา
กฎมาเฟียข้อที่เจ็ดอ่ะ
รออะไรอ่ะโง่
เข้าไปครับ
ไม่เหรอ
แหละก็ตายซะ
ตังค์จริงพี่เบิร์ตผมไม่มีตังค์จริง
พี่บอลพี่โอเคไม่อยู่ด้วย
ไก่ชนไง
กูได้เป็นล้านเลยป่ะ
เกินไปสามหมื่นพี่เกินไปสามหมื่นพี่ไป
แล้วนึงนะ
อ่ะมันไม่อยู่อ่ะลุง
อะไร
เข้ามาเคลียร์กันได้ปะกลับไปเล่นกันดีกว่า
มึงก็ไปแจ้งตำรวจเอาสิไอ้ควาย
เดี๋ยวค่อยมาก็ได้ครับพี่ตีมันน่าจะพร่ำเพ้ออยู่อะพี่
ได้ครับได้
ค่อยว่ากันครับพี่
มันความเพิ่มอยู่ไหนวะอยู่ไหนอะ
ชิว
ดูพี่นั่นน่ะยืนเหม่อนั่นน่ะ
มันอยู่ไหนอะ ไหนวะ
อยู่ข้างบนนั่นไงอยู่ข้างบนนั่นไงแต่มันเหม่อ
อ่า